สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูโจทย์ความน่าจะเป็นกันนะครับ โดยโจทย์ข้อนี้นะครับเขาได้บอกว่า สนามกีฬาเนี่ยมีประตูเข้าออก หก ประตูนะครับอ่า ชายคนหนึ่งเนี่ยจะเลือกเข้าออกจากสนามกีฬาเนี่ยได้ทั้งหมดกี่วิธี ถ้า เข้าประตูใดจะออก ประตูนั้นไม่ได้นะครับอ่าโจทย์ได้บอกเงื่อนไขไว้ว่าอย่างนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาลองวาดรูป เสริมความเข้าใจกันนะครับอ่าประตูของสนามกีฬานี้มีทั้งหมด หกประตูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ามีหกประตู แล้วโจทย์ได้บอกเงื่อนไขไว้ว่า ถ้าเข้าประตูใดจะออกจากประตูนั้นไม่ได้ ก็คือ สมมุติ ชายคนหนึ่งเนี่ยได้เข้าประตูนี้ไปอ่า แสดงว่าจะออกจากสนามกีฬาเนี่ยได้กี่ประตู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าได้ห้าประตูนะครับ ก็คือ ไม่ออกรวมกับประตูที่เราเข้ามานั่นเองนะครับอ่ามีได้ห้าประตู เราก็จะมาเขียน วิธีทำกันเลยนะครับ ก็คือ โจทย์ได้บอกว่าชาย คน หนึ่ง สามารถ เลือก เข้า ประตู ได้ หก วิธี วงเล็บประตูนั่นเองนะครับอ่า ใน แต่ละ วิธี ที่เข้านะครับ จะเลือกออก ประตู โดย ไม่ซ้ำ กับ ประตู ที่เข้า ได้ ห้า วิธี หรือว่าห้าประตูนั่นเองนะครับอ่า ดังนั้นนะครับ โดยหลักการคูณนะครับ ชาย คนหนึ่ง จะ เลือก เข้า ออก จาก สนาม กีฬา ได้ ทั้งหมด หก คูณ ห้า เท่ากับ สามสิบ วิธีนั่นเองนะครับ สามสิบ วิธีนี้คือคำตอบนะครับ อ่า สำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ